ซึ่งการหารือนะคะจะเป็นการพูดคุยในช่วงของจังหวัดที่มีปัญหาเท่านั้น แต่ว่าพื้นที่ที่ยังไม่สามารถที่จะมีคนไปสมัครได้ 28 เขตในพื้นที่ภาคใต้นะคะกกต.บอกว่าจะต้องรอคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญก่อน
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดตัดสินใจอะไรไปตอนนี้ อาจจะถูกมองว่าเป็นโมฆะในอนาคตก็ได้ ดังนั้นก็ต้องรอนะคะความชัดเจนเรื่องของข้อกฎหมาย
ค่ะ
แต่หลายคนมีข้อกังขาเรื่องของการทำหน้าที่ของรัฐบาลรักษาการ บอกว่าตกลงตอนนี้ยังไงสามารถที่จะทำงานได้หรือเปล่า ทางหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองยังคงยืนยันนะคะว่ารัฐบาลรักษาการยังทำหน้าที่ต่อไปได้ค่ะจนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่ พร้อมเห็นว่าการเลือกตั้งจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดสำหรับประเทศ เพื่อเป็นการลดปัญหาความขัดแย้งที่เกิดขึ้น ซึ่งนายจารุพงษ์เรืองสุวรรณหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเองนะคะได้กล่าวถึงกรณีที่หลายหน่วยงาน รวมทั้งองค์กรอิสระไปยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อให้วินิจฉัยสถานภาพของรัฐบาลรักษาการ ว่าเป็นขบวนการล้มรัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรซึ่งเขาก็มองค่ะว่ากระบวนการต่างๆนั้นคงทำได้ไม่ง่าย เพราะว่ามีมวลชนจำนวนไม่น้อย โดยเฉพาะกลุ่มคนเสื้อแดงที่สนับสนุนรัฐบาลและพรรคเพื่อไทย ซึ่งต้องต่อสู้ตามกรอบของรัฐธรรมนูญ โดยยืนยันว่ารัฐบาลชุดนี้ยังจะรักษาการต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่ นายจารุพงศ์ก็ระบุนะคะว่าหลายประเทศทั่วโลกที่เกิดปัญหาความขัดแย้งจนกระทั่งเกิดสงครามกลางเมือง มีประชาชนบาดเจ็บ สุดท้ายก็จบลงกันที่การเจรจาเดินหน้าสู่การเลือกตั้ง ขณะที่ความขัดแย้งในประเทศไทยตอนนี้ขยายวงกว้างมากขึ้น เพราะไม่ยอมรับเงื่อนไขของแต่ละฝ่าย ทางด้านของนายพร้อมพงษ์นพฤทธิ์โฆษกพรรคเพื่อไทยบอกค่ะวันนี้เวลา 13 นาฬิกาตัวแทนฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยจะไปยื่นเรื่องที่กองปราบปรามเพื่อร้องทุกข์กรณีที่คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่ากกต.ละเว้นปฏิบัติหน้าที่ไม่ร้องทุกข์ดำเนินคดีกับนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.และแกนนำกปปส.ที่นำมวลชนไปขัดขวางการเลือกตั้งทางนี้เขาก็มองนะคะว่าการประชุมกกต.ที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้จะมีการนำข้อเสนอให้มีการเลือกตั้งสสพร้อมสวไปทบทวนเพราะเห็นว่าหากกกต.ดำเนินการให้มีการเลือกตั้งสสที่ล่าช้าจะเกิดปัญหากับประชาชนที่ต้องการให้อนุมัติงบประมาณขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ